TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ควันหลง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่สอง ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย แข่งยังไงให้โลกจำ เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสนักตบสาวไทย fever กำลังมาแรงมาก คาดว่าน่าจะติดเชื้อกันไปทั่วโลกแล้ว เนื่องจากบรรดาสาวๆของทีมไทยนั้น นอกจากจะมีฝีไม้ลายมือที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับทีมในระดับแถวหน้าของโลกได้แล้ว พวกเธอก็ยังมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่อีกด้วยเพราะไม่ว่าผลการแข่งขันในแต่ละแมตช์จะชนะหรือแพ้ แต่พวกเธอต่างก็พร้อมใจกันลงเล่นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส น่ารัก แสบ ซน ทะเลน ขี้เล่น จนทำให้แฟนๆจากทั่วโลกเอ็นดูพวกเธอกันหนักมาก อย่างนัดล่าสุดนั้นยังไม่ทันจะแข่ง สาวๆก็ตกแฟนๆไปแล้วหนึ่งดอก จากลีลาการเปิดตัวสุดน่ารัก ทั้งว่าย ทั้งเต้น และถึงแม้ว่าจะแพ้อเมริกาไปหนึ่งต่อสามเซตแต่พวกเธอก็ยังได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกอย่างล้นหลาม อย่างในคลิปนี้มีช่อง YouTube ของต่างชาติที่ชื่อว่า Power Volleyball ได้ทำไฮไลท์แมตช์ที่ไทยแพ้อเมริกาออกมา แต่แทนที่จะตั้งชื่อคลิปแบบปกติทั่วไปว่าไฮไลท์การแข่งขันระหว่างไทยอเมริกาแบบคนทั่วๆไป พวกเขาดันตั้งชื่อคลิปให้โลกต้องจดจำสาวไทยว่า นี่แหละเหตุผลที่เรารักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย แบบนี้จะไม่ให้คิดว่าเขาอวยยศสาวไทยหรือตกหลุมรักความน่ารักของทีมสาวไทย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว และเดี๋ยวจะหาว่าแอดอวยมากเกินไป เราไปลองฟังคอมเมนต์จากนานาชาติที่ได้ชมคลิปนี้กันดีกว่านะคะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ชอบหัวข้อคลิปนี้จังเลย นี่แหละเหตุผลที่เรารักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย จริงค่ะ เรารักทีมไทย พวกเธอเล่นไปยิ้มไป น่ารัก สนุกสนานตลอดทั้งเกมไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญแล้วสำหรับทีมไทย ทีมของพวกเขาเจ๋งมาก ฉันรักสาวไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ยังกับดูนัดชิงชนะเลิศยังไงอย่างนั้น นี่คือทีมไทย ทีมอันดับที่สิบสี่ของโลก เจอกับอเมริกา ทีมอันดับที่หนึ่งของโลก บ้าไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ตกหลุมรักทีมไทยขนาดนี้ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือเหตุผลที่คนไทยติดตามช่องที่ยอดเยี่ยมช่องนี้ อยากจะพูดขอบคุณสักล้านครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมไทยแลนด์ ฉันภูมิใจในตัวพวกเขามาก เดินหน้าต่อไป อย่ายอมแพ้ พวกคุณทำดีที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบสปิริตการต่อสู้ของทีมชาติไทย แม้ตัวจะเสียเปรียบความสูง ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าสหรัฐ แต่เล่นได้ใจแฟนวอลเลย์บอลจนเป็นขวัญใจมหาชนชาวไทยไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยกำลังเขย่าโลก การได้ดูพวกเขาเล่นวอลเลย์บอลนั้นมันน่าตื่นเต้นมาก ทั้งสนุกสนานและเต็มไปด้วยอารมณ์ขันอยู่เสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สหรัฐอเมริกาและทีมไทยเล่นกันได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับ ยู เอส เอ และถึงแม้ว่าทีมไทยจะแพ้ในนัดนี้ แต่เราประทับใจในตัวพวกเขามาก เพราะเรารู้ว่าทีมไทยทุ่มเทเต็มที่แล้ว ยังไงก็ตาม โค้ชไทยน่าจะแก้เกมในระหว่างการแข่งขันได้ดีกว่านี้ หวังว่าทีมไทยจะเป็นหนึ่งในแปดทีมที่ได้เข้ารอบสุดท้ายนะ ฉันอยากดูวอลเลย์บอลหญิงไทยให้มากกว่านี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงแม้ว่าทีมไทยจะแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา สามหนึ่ง แต่ผมก็ยังภูมิใจในทีมไทยอยู่ดี หวังว่าปีหน้าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะกลับมาล้างแค้นได้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคือคนไทย และผมภูมิใจกับทีมนี้มากๆ ไม่คิดว่าหมดยุคหกเซียนไปแล้ว ทีมชาติไทยจะยังมีฟอร์มที่ดีขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ฉันเชื่อว่าทีมไทยเป็นหนึ่งในทีมวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลก ฉันรักหัวใจของพวกเขา กล้าหาญมาก และก็ยังได้เซตจากทีมอันดับหนึ่งของโลกด้วย มันน่าเหลือเชื่อมาก ทีมไทยจะพิสูจน์ได้เห็นมากขึ้นในอนาคตหลังจากนี้ ปรบมือให้เลย โอลิมปิกอยู่ไม่ไกลแล้ว สู้ๆต่อไปค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชนะหรือแพ้ไม่รู้ แต่เด็กๆได้การันตีความมัน ความสนุก ความพยายามในการต่อสู้ เทคนิคเอาไว้แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ เหตุผลที่ผมรักทีมไทยก็เพราะว่า พวกเขายิ้มสู้กับสิ่งต่างๆอยู่เสมอ พวกเขาตัวเล็กมาก แต่พวกเขาไม่เคยบ่นเกี่ยวกับความได้เปรียบหรือเสียเปรียบในเรื่องของส่วนสูงเลย พวกเขาได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกเรา พวกเขาได้มอบรอยยิ้มให้กับเราอยู่เสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันตกหลุมรักทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยไปแล้ว พวกเขาขุดบอลและวางบอลเก่งมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนที่อัชราพรตบบอล ฉันรู้สึกว่าเธอกำลังทำสแลมดังก์ ฉันชอบมาก ขอให้โชคดีนะสาวๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รู้ยังวอลเลย์บอลหญิงไทย มีเสน่ห์ สุดแซ่บ และมันก็ยากมากที่จะปฏิเสธความน่ารักของพวกเธอได้ลงคอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดความพยายามจากทีมไทย สู้ต่อไปนะ คุณคือทีมระดับท็อป เรารักคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดละจ้าเด็กๆ ทุกคนเล่นได้เต็มที่แล้ว มีความกล้าเล่นกล้าตบ เล่นได้ขนาดนี้ พี่ๆ แม่ๆ ทุกคนก็เชียร์เต็มที่แล้ว กีฬามีแพ้มีชนะ อันดับของเราก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงกับอเมริกา เล่นได้ขนาดนี้ก็โอเคละจ้า เชียร์กันต่อไป คิดบวกนะจ้าเด็กๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ผมก็ยังรักทีมวอลเลย์บอลไทยเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยลงเล่น เพราะพวกเธอเล่นกันอย่างมีความสุขที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมไทย พวกคุณจะเป็นที่หนึ่งในใจฉันตลอดไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ รักทีมสาวไทยจากชาวเวียดนามคนหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นทีมไทยที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราทำทีมแบบนี้ไปเรื่อยๆ อนาคตที่หนึ่งของโลกต้องมาแน่ๆ ฉันเชื่อเช่นนั้นค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบตอนเปิดตัวทีมไทยน่ารักมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไทยสู้กับสหรัฐ อันดับหนึ่งของโลกได้อย่างสนุกตื่นเต้น ถึงแพ้เราก็ได้บทเรียนจากการแข่งขันกับทีมระดับโลกเพื่อเอาไปพัฒนาต่อ ยินดีกับสหรัฐด้วย ส่วนสาวไทยคุณคือความสุขของเราชาวไทยทั้งประเทศ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สาวไทยเล่นด้วยหัวใจและรอยยิ้ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงจะแพ้ก็ยอมรับว่าแพ้ แต่ไม่เสียใจเลย การได้เห็นพวกเธอทุกคนพยายามสู้จนสุดฤทธิ์ ฉันก็ภาคภูมิใจและมีความสุขมาก ทีมเล็กๆ จากประเทศเล็กๆ แต่สามารถทำให้ทุกคนในประเทศมีแต่รอยยิ้มและความสุข ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ติดหนึ่งในแปดก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนเต็มที่แล้ว เก็บประสบการณ์ไว้พัฒนาตัวเองและทีมเพื่อสู้ในคราวหน้า เชียร์เสมอไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร นั่งดูอย่างมีความสุข ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไทยแลนด์สู้ชีวิตมาก แพ้ในเกมแต่ได้ใจชาวไทยทั้งประเทศ อวยยศให้เลยจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตำแหน่งอยู่ไม่นาน ตำนานอยู่ตลอดไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเธอเล่นด้วยรอยยิ้ม ฉันชอบตอนเปิดตัวนักกีฬา พวกเธอน่ารัก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย กุมหัวใจคนทั้งโลกไปแล้ว ขอบคุณคนทั้งโลกที่เอ็นดูทีมสาวไทย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ขอบคุณที่รักและสนับสนุนทีมไทย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ